โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเรานะครับมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า One Punch Man The Strongest กันเองนะครับผมก็เรานะครับจะมาทำคอนเทนต์นะครับผมที่มีชื่อว่าคอนเทนต์ สายเติมน้อยงบประหยัดนะครับผมใน
Oh my god! Wow!
งบประหยัดจริงๆอะนะ ก็เป็นงบที่เราได้มาจากเกมนะครับผมเกมแจกอะนะนี่ผมคูปองส้มผมใช้ไปแล้วบางส่วนมาดูกันนะครับผมใช้อะไรไปบ้างในวันนี้นะ ก็เป็นวันแรกที่เซิร์ฟเปิดนะครับเป็นวันเสาร์ที่12ใช่ไหม ก็มันมีกิจกรรมคานิวาครับผมนี่ครับผมกิจกรรมแจก กาโร่ UR ฟรีครับผม ผมก็ยังไม่ได้ทำใช่ครับผมยังไม่ได้ทำแล้วก็ตอนนี้ top ผมก็อยู่อันดับที่70ครับผม เดี๋ยวยังไม่ได้ดันพลังนะครับผมตอนนี้ยังฟาร์มของอยู่ แต่เข้าไปไวกันจัง top หนึ่งก็ไป30แล้วอ่ะ โอ้ ไม่รีบไม่รีบผมจะไม่รีบอะ ผมจะไม่รีบดันพลัง ทีนะผมในวันนี้นะครับผมจะกดเพชรนะครับผม ไปประมาณ ไอเนี่ยกดพลังงานไป250จนมาถึง380นะครับผมในวันนี้ แล้วก็ผมจะได้รอช่วงบ่ายกับช่วงเย็นแล้วก็ช่วงเช้าผมรับยังเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงนะครับผม ไอพลังตรงนี้ช่วงเช้าผมก็ยังไม่ได้รับก็จะได้เป็น26ครับผมใช่ครับผมเราจะได้เวลเป็น26โอเค นะครับ ถ้าผมพูดเร็วไปก็ขออภัยด้วยนะครับผม ตอนนี้ครับผมก็สร้างกิวแล้วนะครับแต่ก็เหมือนที่ว่าผมกิวมันก็จะร้างอะนะ ยังไม่มีใครเข้าเลยครับผม ผมก็ลองพิมพ์ไปใน อะไรนะเขาเรียกกันแชทโลกนะครับผม ก็ เหมือนว่า ต้องรออีกหน่อยนะครับผมโอเค อ๋อใช่ผมเติมอันนี้ไปด้วยครับผมนี่เติมมานี่ เติมซื้ออันนี้ แล้วก็คานิวา นี่ผมกินกิจกรรมใหม่ของเกมนะครับต้อนรับOne Punch Man ซีซั่น3แล้วก็เราก็ทำคอนเทนต์ เพราะว่าผมก็อยากทำมานานแล้วนะคอนเทนต์เนี่ยแค่แบบไปเรื่อยลงคลิปทุกวัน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  นะครับผมแต่ก็ไม่มีคอนเทนต์จะทำอ่ะนะมันก็เลยเหงาๆนะผมเติมเสื้อนี้ไปครับผม support ครับผม ประมาณ800กว่าบาทแต่ว่าถ้าเราไปเติมร้านจะถูกกว่านี้ครับผมแต่ก็ผมก็ไม่มีสปอนเซอร์นะก็เข้าได้นะครับเข้าได้ นะครับผมก็ที่ผมคิดนะครับก็คือผมจะเติมเอาไอ้นี่ครับผมเอาไอ้นี่อันนี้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 คุ้ม ผมคิดดูแล้วมันคุ้มครับผมโดยการเราจะไปร้านค้าเห็นไหมเนี่ยอันนี้หน้านี้ไม่ค่อยสนใจหน้านี้ไม่ค่อยสนใจครับผมแต่ผมจะไปสนใจที่ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมอันนี้ด้วย สองอันนี้น่าสนใจมาก อันนี้ ส่วนกาโร่ไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผมน่าจะเป็นขั้น3ครับผมน่าสนใจดีขั้น3เขาแจกหิน คิดดูท่านผู้ชม โอเคต่อไปครับผมที่ผมเติมก็คือ ตามท่านผู้ชมเติมตาม <coughs> ผมได้นะครับก็คือผมจะซื้อการ support อันนี้สำคัญ มันช่วยให้เราข้ามโฆษณาได้ผมจะลองให้ดูนะครับผมอันนี้นะครับขอรับเพชรแป๊บนึงโอเคอันนี้นะครับผมปกติเวลาเราจะรีใช่ไหมเราจะต้องข้ามโฆษณาแต่อันนี้ เราไม่ต้องข้าม ดูนี่ เห็นไหม เห็นไหมกดได้เรื่อยๆเลยครับผมคือมัน นี่เห็นไหมแล้วก็ในวันนี้ผมจะรีหาเพชรอ่ะนะเพชรสำคัญสุดเพราะว่า ตัวดำ สำคัญครับผมแล้วก็มันจะหมดแล้วด้วย ตู้กาโร่ไปวันไหนก็ตัวดำไปวันนั้นครับผมนี่ครับผม อีก วันพรุ่งนี้ครับผมวันพรุ่งนี้วันที่13วันที่ ต้องมีนะครับผมดู อ๋อผมขอไปให้ผมขออภัยนะครับ วันนี้วันที่11นะครับผมก็ หน้าคนตัดต่อผมน่าจะแก้ให้แล้วแหละเป็นวันที่11นะครับแล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันที่12ผมเพิ่งนึกออกว่าซีซั่น3มาวันที่12แล้ววันนี้วันที่11โอเคนะครับผมขออภัยด้วยนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราก็เข้าสู่ช่วงที่ช่วงจุ่มนะครับผมเรามาจุ่มกันนะครับ โอเค นะครับผมอันนี้ครับผม สุ่มได้แต่ก็เล่นไม่ได้ ก็เล่นได้นั่นแหละแต่ก็เล่นได้แหละประมาณนั้นเล่นได้กับเล่นไม่ได้ แล้วแต่คนจะเล่นแต่ว่า ผมก็ไม่แนะนำให้สุ่มนะ หาตู้ปกติแบบนี้ดีกว่า อันนี้นะครับผมที่ผมอยากจะได้นะครับในตู้นี้นะครับจะมีก็คือจะมีทัก มีฟินิกซ์ มียุง นะครับมียุง แล้วก็มีหน้ากากหวาน แล้วก็มีวัคซีนแมน ไอพวกนี้ครับผมส่วนไอโค โกซึ นะครับไอตัวเนี้ยไอตัวนี้ผมนะครับผมแล้วก็ดวงเนตร แล้วก็อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรนะเฟย่า นี่แจกนะครับผมอยู่ในกิจกรรมเว็บนะครับผมก็แลกมาละ ผมไปสุ่มได้มาตัวหนึ่งนี่ นะครับผม โอเคสุนะครับ ผมก็ปั้นมาเยอะละ ลืมบอกทีมเลยอ่ะ ทีมผมก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็5ดาวโชคดีที่ผมได้จักรพรรดิเด็กมาช่วงต้นเกมนี้เล่นได้แต่ก็ เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นบอมอะครับผมในอนาคตอะถ้าจะเล่นไม่ค่อยได้นะครับ โอเคนะครับผมมา ไปกันต่อนะครับผม เราจะไปสุ่มกัน อันดับแรกผมจะสุ่มตัวธรรมดา แล้วก็ตัวธรรมดาที่ผมอยากจะได้นะครับผมมีแค่ตัวเดียว โจซี นะครับผม ตัวเดียวเลยครับผม ตัวเดียว ก็ไปเลยครับผมไม่ต้องรอ เราไม่ต้องรีรอ กดสุ่มไปเลยอย่าให้หวั่นอย่าให้ไหวกดข้ามเลยครับผม เฮ้ยตัวใหม่ อย่ามาติด กอริลล่า ถือว่าดีครับผมเอาไว้สะสมตัวละครเพื่ออัพพลัง นะครับผมไอตรงอะไรวะ ตรงอะไรแล้ววะ ตรงหุ่นอะตรงหุ่นอะ ตอนนี้ยังไม่เปิดนะ เกลือมากคุณผู้ชม <coughs> ผมไม่เคยได้จากตู้ทอง ผมไม่เคยได้ตัวทองจากตู้นี้เลย ผมพูดจริงไม่เคยได้เลย โอ้โหฟ้าโอ้โห โคตรเกลือ โคตรเกลือเลยอะ โคตรเกลือเลย คือผมเล่นมาแล้วนะครับผมบางส่วนบางเซิร์ฟอะนะเล่นมาแล้วลองมาแล้ว ผิดพลาดยังไงก็ลองมาแล้วผม ก็ถือว่าตอนนี้ก็คือเอาจริงละ ได้ไปซักไปซ้อมมาแล้วนะครับผม เซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟที่เราจะเล่นกันยาวๆนะ ก็ ถ้ายาวสุดก็ขอให้เป็น100วันแล้วกันนะ <laughs> โอเคไปกันต่อ ตอนนี้วันที่1ของเราก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับผมแค่ว่าเราอ่ะจะต้องตั้งตัวให้ได้ครับผมแต่ตอนนี้เหมือนว่าผมก็หาโจซีตัวเดียว ถ้าเกมให้ผมนี่จะดีใจมากเลยนะ เหลือไอ้ตัวอื่นก็ได้ เราไม่บังคับเราไม่บังคับขอเป็นทัด E2 <laughs> ขอเป็นทัด E2 เฮ้ย เฮ้ยโจซีไหมเกมบังอาจดูถูกยานของพวกข้าจิตนี้ใครเหรอเนี่ย โจซีฉันนะ <coughs> เอ้าผม โอเคเอาผมขออภัยครับผม ผมลืมกดจริงๆนะผมท่านผู้ชมจะต้องกดแชร์นะครับผมตัวละครที่เราได้เอเลอานะครับผม อ่ะส่วนวันนี้ต่อ ขอทัก เกม วันนี้วันที่11เกมเปิดเซิร์ฟวันแรก ขอแบบตึงๆจึ้งๆเด็ดๆไม้เด็ดส่งมา เฮ้ย เฮ้ย ฉันยุ่งมากๆทุกคนได้โปรดหลบไปได้ไหมใครล่ะเนี่ย เฮ้ย King Engine ก็ได้นะครับผม ได้โคตรได้เลยตัวนี้ไม่คิดจะได้ด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ย <coughs> ผมอาจจะเป็นคนที่ดวงดีที่สุดในเซิร์ฟนี้ก็ได้ โม <laughs> โอเคนะครับผมต่อไปเราก็ สุ่มไอ้นี้6ใบ6ใบนะผมจะค่อยๆสุ่มค่อยๆสุ่มค่อยๆสุ่มอันนี้นะผมที่ผมแนะนำนะครับถ้าใครอยากจะกดตามผมก็กดได้ผมเลือกราชาไทยลึกแต่ ถ้าทุกคนอยากจะทำนะผมแนะนำกาโร่ SR เพราะว่ามันจะแจก หินกาโร่ SR อีกกิจกรรมนึง แต่ว่าอันนั้นอ่ะผมจะแนะนำให้เป็นเมลโซกะถ้าเล่นตามแบบแผนผมนะแต่แล้วแต่แบบแผนใครครับผมคือจะเล่นยังไงก็ เล่นได้เลยครับผมเอาที่เราสนุกครับผม แต่ก็เล่นแล้วสนุกแล้วก็ พยายามตาม meta นิดนึงนะครับผมไม่งั้นเราจะโดนตบ อย่างเดียวนะครับผมจะหัวร้อนด้วยโอเค นะครับผมแนะนำก็คือมีราชาเสนีลึกมีกาโร่ แล้วก็ที่เหลือก็ อันนี้ก็เล่นได้นะครับผมอันนี้ก็เล่นได้ น่าจะหมดแล้วแหละ โอเคราชาเสนีลึกผมครับ6 ครั้งต้องมันต้องมีแหละเกมมันต้องรักเลยใช่ไหมวันแรกของเกมอ่ะ เอาแบบ จึ้งๆ เด็ดๆไม้มันเฟื่อฟ้า ไม่เป็นไรเมื่อกี้เราได้คิงแอนจินแล้วผมเราจะรอเวล26แล้วก็เราจะเอาใส่เข้าไป <coughs> ขอหมัดดีๆ หมัดดีๆ โอ้ ไม่เห็นแสงสีทองเลยวันพันแมนเอาผมลืมกดแชร์อีกแล้ว ท่านผู้ชมครับผมลืมกดแชร์ใช่ไหมเมื่อกี้ ต้องเตือนตัวเองแล้ว เกมทองหน่อยทองหน่อย เอาให้คนดูอึ้งไปเลย ขอทองแบบอึ้งอึ้งจึ้งจึ้ง ไม้เด็ดเด็ด เกลือจริงๆ เกลือจริงๆเข้มจริงๆนี่มัน
เกมอะไรกันเนี่ย One Punch Man The Strongest
ขอแบบดีๆแบบเด็ดๆมันๆฮาๆโหดโหดโหดร้ายโอเควิดพื้นจู เกมวิดพื้นบ่อยบ่อยมากเลยนะเนี่ย โอ้ ไม่ออก ไม่ออกครับผมถือว่าแต่ว่าเราได้ของดีแล้ว เราได้ของดีเยอะแล้ว อันนี้มันคืออะไรเนี่ยทำไมมันขึ้น อ๋อนี่ครับผมชื่อของผมนะครับผมก็เข้ามาได้นะครับผมกิวก็เทพซ่า007นะครับก็จอยเข้ามาได้นะครับผมก็รับตลอด รับตลอด รับตลอด โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้ผม ดูก่อนนะอันไหนที่น่าทำมากนะผมในวันนี้ผมแนะนำก็นั่นแหละเหมือนที่ผมว่าก็คือทำให้เวลได้ถึงเวล26แต่ถ้าคุณอยากจะอัด เยอะๆ ก็ไม่ได้ว่าเหมือนกับ top เซิร์ฟของเรานะครับผม เนี่ยผม ก็ อัดไปถึง30แล้ว ผมก็ยังอยู่77จาก70เมื่อกี้นะ โอ้โหแต่เรา โอ้โกคิสึผมใช้ได้ใช้ได้ โอ้กาโร่ โอ้โห โอ้โห เขาเอากาโร่กันแล้ว เขาเอากาโร่กันแล้วท่านผู้ชม โอเค นะครับแล้วก็อันนี้ผมแนะนำนะก็คือเหมือนที่ผมว่าเลยครับผมอันนี้นะ ขอดูก่อนนะ อันนี้ผมเติมมาถึงเท่านี้ครับผม ทั้งหมดก็คือ238แบงค์ก็ประมาณ 1,000 กว่าบาท แต่ก็มีเกมแจกอีกนะเกมมันแจกให้หมุนวงล้อทุกวันทุกวันทุกวันเดี๋ยวผมจะขึ้นกิจกรรมให้นะผมแล้วก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ลิงก์ description แล้วก็มีทั้งโค้ด และมีทั้งลิงก์เดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้ให้เพื่อทุกคนจอยๆกันมานะผมในเซิร์ฟนี้ก็ยังทันนะครับผมลงคลิปในวันนี้ใช่ครับแต่ว่าคนตัดก็
ฝากตัดเออไปนะพี่ ซื่อ
เป็นกำลังใจให้ โอเคนะครับผม มีอะไรอีกอะที่ผมลืมบอกท่านผู้ชม ใช่ต้องเราต้องรีวิวกิจกรรมใช่ไหมก็กิจกรรมมันก็ มีกิจกรรม login นะ ใช่ login อันนี้นะครับผมที่ผมว่ามันคุ้มจริงๆอะไรดูเพชร แต่ที่มันแบบว้าวๆเลยนะผมมันว้าวๆอะนะมันแบบว้าวๆก็คือแจก costume ไม่ธรรมดานะแจก passive แจก passive แจก passive กระจัดดาวฮีโร่ <coughs> มันจะทำให้เรานะครับผมหลังจากถูกฮีโร่ active โจมตีไม่ได้รับ ไม่ลด damage critical ลง 30% ถามว่า เฮ้ยถ้ามีนี่ คุณลด damage ได้ถึง 30% ของ damage critical ก็คือ damage มันติด cri อะเล่น RV ไหม เปี้ยเปี้ยนี่คือ cri นะครับผม อันนี้ยังไม่เปิด อีก2วันอีก3วันครับผม อันนี้ก็เป็นกิจกรรม คล้ายๆกับที่เคยมีมาแล้วผมอันนี้นะครับผมที่ท่านผู้ชมควรจะได้ถ้าเป็นผมนะ ผมเกลือตู้นี้ เหมือนที่ท่าน ผู้ชมเห็นเมื่อกี้ผมเกลือตู้นี้ผมต้องการ ตู้นี้อีก80ใบการันตีไม่หวังผมไม่หวังนอกนะผมหวังการันตี มันโหดร้ายไหม นะครับผมหวังการันตี โอเคแล้วก็เติมเงินสะสมนี้ผมว่าผมจะเก็บเงินเติมค่อยๆเติมนะผมเพราะว่ามันมี32วันผมจะเติมมาถึงตรงนี้ <coughs> เติมถึงตรงนี้ ถ้างบเหลือนะถ้างบเหลือผมจะไปตรงนี้เลยไปอันสุดท้ายเลย แต่ผมจะค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บไม่ต้องไม่รีบ ผมจะเป็นสายแบบเติมงบประหยัดประหยัดนะครับผม ก็มีอันนี้จะโกเกส มอสคือมันคือตัวอะไรอ่ะเนี่ยมันมีอยู่สองอัน ผมก็ไม่รู้จักเท่าไหร่ เดี๋ยวหาแป๊บนึงนะครับผม มอส ใครอ่ะ อ๋อยุงเฮ้ย คือนะครับผมคือมันมีเป็นคือเบต้าเก่าอ่ะมันเก่งมาก ยุงมันให้โล่เราเยอะโคตรเยอะเลยด้วยและถ้าเราเอาไป combo กับจักรพรรดิเด็กถูกไหมจักรพรรดิเด็กแต่ผมไม่แนะนำตอนนี้ คือผมจะเติมก็ได้แต่ เดี๋ยวค่อยไปดูวันสุ่มวงล้อตอนนี้เราวางแผนอย่างนี้ก่อน นะครับผู้ชมต้องไปกับผมนะครับถามไม่ทันนะโอเค อันนี้ ผมไม่รู้ว่าจะทันไหมอ่ะ <coughs> อันนี้มันใช้เยอะมากอ่ะแล้วผมไม่ได้คิดด้วยว่ามันใช้เท่าไหร่ เนี่ย288 288 อู้ เป็นหมื่น <coughs> ขอโทษครับเป็นหมื่นไม่เอา เราเอาแค่กาโล <laughs> อ๋อกาโลใช่ถูกแล้ว เราคิดแค่กาโลครับผม นี่เดี๋ยวเราจะวางแผนเอากิจการนี้ครับผม188ถือว่าจะทันนะ ตอนนี้เราไหลลงมาเท่านี้แล้วก็เหลืออีก1,000 กว่า ทันครับผมเราเติมทีละ200 200ทุกวัน ทันอยู่แล้วค่อยๆเก็บ อันนี้เราก็ได้หินมาเรา เพราะว่าใช่อยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนแล้ว อ๋อผมยังไม่ได้เปิด นี่ อันนี้ผมมันจะแจกหินแค่1อันแล้วก็เราวางแผนจะสุ่มบอมกันครับผมนี่ผมสุ่มไปแล้ว120 120ครับผมตอนนี้เยอะมาก เดี๋ยวดูท็อปเซิร์ฟมีขึ้นไหมยัง นี่ โอเค อันนี้ไม่จำเป็นเราไม่ได้มีทางหน้าอันนี้ ไปที่ไหนแล้ว ตรงนี้ผมเราจะเอาบอมปุ๊บใช่ไหมมันจะแจกอันนี้ให้เราเห็นไหมเราจะได้มันทั้งหมดก็คือ1ในบอมนะในกิจกรรมปูบอม2 2ไหนแล้ววะอันนี้ก็2อยู่ตรงนี้3 3เติมสะสม แล้วส่วนอันสุดท้ายอันที่4นะครับผมตอนนี้ผมกำลังลังเลอยู่ว่าผมจะสุ่มไหม ถูกต้องไหม คือผมจะสุ่มกาโร่อันนี้ไหม ใช่ผมจะสุ่มการโร่เอาหินพัฒนาดีไหมแต่ในความคิดผมผมจะลองเอาโซนิก ใช่ ผมจะลองเอาโซนิกก็เลยจะไม่สุ่มตาม ที่พี่ๆเขาสุ่มกันนะครับผมจะเดินช้านิดนึง ใช่ผมจะโดนตบ เพี้ยเพี้ยรัวๆช่วงนี้ก็ร้องจ้าๆกันไปก่อนนะครับผม โอเคแต่ผมได้ King Engine มาแล้วนะครับผม ก็นะครับผมในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยวผมขอทบทวนแป๊บนึงนะครับเหมือนตอนนี้ผม ก็เราจะต้อง วางแผนอย่างนี้อย่างนี้ คุยกันเดียวได้นะล่าสุดครับผม ก็ใช่ครับผมน่าจะมีประมาณนี้ครับผมก็ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ One Punch Man ซีซั่น3ครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับก็อย่าลืมมาจอยๆกันได้นะครับผมลงคลิปวันนี้เลย ลงคลิปวันนี้เลยน่าจะเป็นช่วงเที่ยง คนตัดต่อคงจะตัดไหวอะนะ <coughs> คนตัดต่อเขาบอกเขาเก่งอยู่แล้วครับผมโอเคก็ นะครับแต่วันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย
To my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest.